เฮ้ย
จริงๆทำที่ทำปากแบบเหมือนญี่ปุ่นไงมันแต่ว่า
เลยดิ
上上 caption me as blue，再靠近一点，girl you will be my two。
ค่ะเราจะแต่งเป็น Kuina แล้วก็
เราแต่งแล้ว
หมออันไม่ไม่เปิดคลิปไงเป็นหมออัน
ไม่ใช่คนนี้เราเป็นอ๋อ อ๋อใช่ใช่
เราต้องถ่ายรีกลับไง สวัสดีค่ะสู่ช่อง Dearjirat นะคะวันนี้เดียแต่งเป็น Kuina and เฮ้ยหมออันนะจ๊ะกับ feat กับน้องอ้ำนะจ๊ะวันนี้แต่งเป็นหมออัน ในเรื่อง อะไรนะ Alice
อินบอน
in the Borderland
งานงอกแล้วสิเรา
โอเค อันนี้เราสองคนนะคะ ลง รองพื้นทาครีมกันแดด ลงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เนียนกริบเลยเราจะใช้นะคะเป็น Draw and Bright Brow Palette นะของ Baby Bright นะคะ ตัวนี้ ซึ่งคิ้วค่อนข้างธรรมชาติแต่ว่าตรงหัวคิ้วนะเดี๋ยวจะเว้นไว้ ไม่ได้แบบไป ทำให้มันเป็นเป็นความธรรมชาตินิดนึง ให้มันตั้งๆนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งของ Etude นะคะ อันนี้ของ Kuina จะใช้เป็น คือตาเขาทาตาน้อยมากแต่ก็ใช้สีที่อ่อนที่สุดนะ ที่มันมีความมีกากเพชรนิดนึง ยิ้มนะ สีนี้นะ
그래 너무했어. 내가 미웠으면 나를 빨리 떠나가지.
จะใช้สีแบบว่าจริงๆแล้วมันควรจะใช้สีอ่อนเนาะทาทั่วเปลือกตาก่อน
โฟกัส
นี่โฟกัส
หลับตาหลับตา
ใช่
ใช้แบบว่าเป็นแปรงที่มันมีความนิดนึงเข้มกว่า แล้วก็สีที่มันเข้มกว่า ทาตั้งแต่กลางตาจนถึงหางตานะทุกคน เทคนิคนะคะก็คือเราใช้สีอ่อนเนี่ยทาทั่วตา
เข้าตา
แล้วก็เอาสีที่เข้มขึ้นมาทาตั้งแต่ กลางตาจนถึงหางตานะ หัวตาเราจะไม่ทาเอาแค่กลางตาถึงหางตาเท่านั้น ส่วนมาที่อายไลเนอร์นะคะ การเขียนตาของ Kuina เนี่ยจะมีความ กรีดให้มันตกลงมานิดนึงกรีดที่บางแล้วก็เขียนเป็น inline เน้นเป็น inliner ข้างใน แล้วก็กรีดแบบว่าไม่ใช่หางแบบหางจะเน้นเหมือนตามรูปตาแล้วก็ตกลงนิดนึงนะ โอเคเดียจะใช้นะคะเป็นของ Brow อีกสีน้ำตาลเนาะสร้างเป็นโครงก่อนกรีดให้มันตกกรีดตามรูปตาเราแต่ว่าคือมันมีหางแต่ว่าหางก็จะตกลงมา อันนี้คือแค่สีน้ำตาลนะ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขาจะใช้สีดำใช่ไหมเลยก็จะใช้เป็นของ Super Black นะคะ Eyeliner ของ Mistine นะคะตัวนี้ กรีดเป็น inliner ข้างในนะ โอ้ยอ้า ฟริงนี่นี่คือการกรีดตานะคะของ Kuina เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดทำตาโตอ่ะมันจะเป็นรูปตาอย่างนี้แล้วถ้าหลับแบบมันจะแบบว่ามีความคมแล้วก็กรีดออกไปแต่ว่ามันไม่ใช่หางกระดกนะคือกรีดตามรูปตาเราเลยนะก็จะมีความธรรมชาตินิดหนึ่งโอเคไม่ลืมตา
อ๋อที่มันลงลือก็เลยงงว่าลงลือคืออะไร
เห็นไหมมันกระดกหางกระดกนิดนึง แต่เราจะเพิ่มความเข้มขึ้นมานะคะเราใช้ตัวเดิมไอ้ Super Black นะคะของของอะไรวะของ Mistine นะคะตัวนี้ทำให้มันเข้มขึ้นนิดนึง
ตรีน ขอขึ้นก่อน
แต่ว่า ลักษณะนะพอตาโตอยู่แล้วเห็นปะเราไม่ต้องจริงๆเราไม่ต้องกรีดตั้งแต่หัวตาเรากรีดจากกลางตาไปถึงหางตาก็พอ อ่ะให้ซูมยังไงมันจะโฟกัสปะ เห็นว่าข้างเนี้ยคือหางตาเนี้ยจะเป็นหางตาตกแล้วก็เส้นบางกว่าแต่อันนี้นะคะ
ไม่โฟกัส
มองอันไหนก็คือจะเป็นออกมาจากหางเอ้ยออกมาจาก อะไรนะออกมาจากหางตาไม่มากแต่มันจะกระดกเห็นไหมมี นิดนึงกระดกขึ้นอย่างนี้นี่นี่หางตาไม่เหมือนกันนี่หางตากระดก เฮ้ยมันเลิศอะเหมือนอยู่นะ เฮ้ยอ้ำหน้าเหมือนอันอยู่เหมือนกันอะอ้ำหน้าเหมือนออกอันวะ คนที่ผมสั้นในเรื่องอะ ผมสั้นปากแดงอะ
อ๋อเออเออ
เห็นปะแล้วที่เหมือน Kuina เฮ้ยแกเราหาแค่มันเหมือนวะ เอ็น เออเมรีนิวยอร์กนะคะอันเดิมตัวนี้
ทำไมคนไทยเยอะจังเนี่ย
มียี่ห้อเดียวมั้งเนี่ย บอก
โอ้โห
รู้จักยี่ห้อเดียว
ดัดดูดูดูดัดดิ เฮ้ยกดแรงไปนิดนึง
ไม่ก็เอา ไม่เอาคนตายาวอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยแก้มตัวเองโคตรหมด I am Mimi for in Sweet My Custom Brush ศูนย์เจ็ด Soft Lavender นะคะ คือเอาสีนี้มาเพราะว่าในรูปอะเขาปัดแบบสีอ่อนมากเราก็ใช้ตัวนี้เป็นเป็นเบสก่อน หรือว่าใช้อันนี้ อันนี้ก็นี่ของอะไรอะ เป็นแบรนด์เกาหลีอะทุกคน เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ เป็น
สอง
เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย สีสวยเลยเออแต่ว่าสีแก้มเขาก็สีประมาณนี้เนาะ เอาที่ปัดแก้มแม่เหรอ
นี่ค่ะนี่ค่ะอ๋อน่ารัก
อ๋ออ้ำใช้นั่น
นี่นั่นนะคะแล้วก็
อ่ะ เดียใช้เป็นสีม่วงนะ อันนี้ใช้เป็นสี สีออกชมพูนิดนึง
ปะเข้าไป
มันจะมันมีสีไหมเนี่ย
เรียบร้อยนะคะ
ยังมีเกิดอะไรขึ้นปะ <laughs> เฮ้ยมันเกิดว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยปะเนี่ย
อืม เฮ้ยดีจัง รู้แล้ว
คือเดียวว่าแบบว่า ไม่ติดสีเลย ใช้อันนี้นิดนึงดีกว่า หนึ่งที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 โอเคติดละ ติดปะ
อือฮึ
โอเค นิดนึงอ่ะจอยๆไปหนึ่ง ฉ่ำแบบไฮไลท์อะเราก็จะใช้ตัวไอ้ Draw and Light Brow Palette ตัวเนี้ยของ Baby Blush ที่ใช้เขียนคิ้วใช่ปะไอ้ตรงที่มันเป็นไฮไลท์อะแบบเพิ่มไฮไลท์ให้หน้านิดนึงอะ เออเออใช่เนี่ย เอาแบบไฮไลท์ตรงนี้ใช่ปะ เนี่ยสิ แบบหน้าแก้มเนี่ยเห็นปะวาวขึ้นมาดีเลย เนี่ยตรงแบบแก้มบนอะ เห็นปะฉ่ำเลยอันนี้แต่งหน้าปะเนี่ยเหมือนไม่แต่งเลยอะเราตามเขาแล้วจมูกเราก็ต้องมานิดนึง คือเขาแต่งธรรมชาติมากเลย จริงๆอะ คนที่เป็นนักแสดง Kuina เขาอะทำช่อง YouTube ของเขาใช่ปะแล้วเขาก็แบบว่า เขาเออสอนแต่งหน้านะเราก็ไปดูมาแล้วซึ่งเรารู้สึกว่าเขาแต่งแบบ แต่งแบบ natural look มากๆเลยอะ
ซึ่งหนูไม่ค่อยมีจมูกก็จะไฮไลท์นิดนึงนะคะทุกคน
เออ
ให้เป็นนี้ด้วย
ไม่ใช่นี้แปะใช่นี้อะไรดีอันนี้มันเป็นแบบตามดั้ง
โอเค
ใช้เวลาไฮไลท์เราต้องใช้แปรงแบบว่าหัวตัดเนี่ย ไฮไลท์ออกมา เฮ้ย เราว่าต้องเกลี่ย ต้องเกลี่ยก่อน
สวัสดีนะคะ ไม่ฉันนิ้วเกียร์ได้แหละ
เออดู คือลิฟนะคะสิ่งที่ทำให้ เราสองคนแตกต่างกันซึ่งจริงๆแล้วตอนแต่งหน้าคือมีความคล้ายกันมากระหว่างสองคนนี้แต่ว่า คือลิปสีของหมออันอะ ไหนวะ อ้าวไม่โฟกัสด้วย
หางตามันยาวพี่เอกอะ
ใช่ก็เนี่ยหมออันหางตาจะกระดกไง อ่ะเนี่ยสีปากของหมออันนะเขาจะมีความแบบแดงชมพูนิดนึงอันนี้จะเป็นแดงอมส้มของเดียจะใช้เป็นของ L'Oreal Paris นะคะเป็นเบอร์
Royal
หนึ่ง หนึ่งสามแปดนะตัวนี้ นะคะตัวนี้อันนี้ของ ซาซี
Sugar Crush Versace
ซาซี โอเค
<coughs> แต่ไม่ขึ้นนะ หนูจะทำแบบนี้อะ
ค่ะ โอ้ยส้มจริงว่ะเออนั้นแดง อืม เฮ้ย ส้มอยู่นะอะไรดิแดงวะ ซึ่งเดียรู้สึกว่ามันจะ อยากจะได้ความเข้มข้างในเดี๋ยวก็จะใช้เป็น L'Oreal Paris นะคะ เป็นเบอร์ ตัวนี้นะ รุ่นนี้สามเป็นเบอร์สามศูนย์สี่นะคะ ตัวนี้ทาข้างในเข้าไปนิดนึง ให้มันมี อันนี้จะออกแดงแบบส้มอิดๆนิดนึงข้างใน อย่างเงี้ย ให้มันแบบเออ ข้างใน แห้งๆแล้วข้างนอกแบบเรียวนิดนึง แต่จะเป็นแบบจะส้มๆแดงๆนะคะอย่างเงี้ย เนี่ย ชีส
สวยไหม
คือนะเฮ้ย
ไม่ใช่ดู
แกเราเหมือนมาก
ไม่ใช่ดู
คือไม่มีใครมาเคลมว่าเราเหมือน แต่ว่าเราพยายามจะทำตัวให้เหมือนเนี่ยดิ
เมื่อกี้ทำเมื่อกี้ทำปากแบบเหมือนญี่ปุ่นไงเมื่อกี้แต่ว่า
เลยดิ ไม่เกี่ยว
도 안 오는 걸. 우후 우후 baby 사춘기 소녀처럼 Love you love you baby.
โอเคทุกคน นะคะเราก็ได้แต่งเป็นคืออีนัทแล้วก็หมออันนะหมออัน หมออัน นี่เหมือนไหม เหมือนไหมหมออันปากแดงเนี่ย
ปากแดงมากปากแดงเกินอ่ะ
เฮ้ยเหมือนนะแกเราเราว่าเราเหมือนปะเราว่าเราสองคนเหมือนปะ
เหมือนอยู่มั้ง
เห็นปะเหมือนเว้ย เห็นปะเราเหมือน วันนี้นะคะลาไปกันนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไปกินไปกินชาบูวัดต่อนะคะชาบูข้างวัดต่อโอเคบ๊ายบาย
ไม่รู้ดูผมก่อน
เอาน่ากลัว